ตลาดสัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาคร
ปล่อยตาเลยดีกว่า
สาคร ก็ไปดูด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้าง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่ Namthip อยู่ที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาครนะคะ มีอาหารทะเลเยอะแยะมากมายเลยค่ะ กะปิ อันนี้เป็นอาหารทะเลแห้งนะคะ นี่ค่ะหมึกนะคะ ปลาทูกุ้ง โอ้ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูแบบสดกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลสดค่ะ นี่ปูนะคะ โลละหกร้อยห้าสิบ เขามีให้เขามีนึ่งให้ฟรีนะคะ ปูสดๆเลยค่ะ กุ้งแม่น้ำเป็นๆนะคะ โอ้ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
ว่าไงจ๊ะ
กุ้งสี่ร้อยห้าสิบนะคะ โลละสี่ร้อยห้าสิบเออสวยค่ะ
จ้า
อันนี้ก็มีสามโลพันสองโลพันนะคะ
ก่อนได้นะคะพี่อะไรเพิ่มไหม
ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ ปลากระพงนะคะ ตัวละร้อย ตัวใหญ่มาก ปลาหมึก โอ้ สวรรค์ชัดๆเลยนะคะ <laughs> สำหรับคน สำหรับคนชอบทำอาหารเนาะ หอยนางรมพร้อมเครื่องเคียง หมึกตัวใหญ่มากเลย สดมาก โลละหกร้อยห้าสิบ อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ อันนั้นห้าร้อยห้าสิบ โอ้โห ปูนะคะ ปูม้าค่ะ กั้ง อันนี้กั้ง โอ้ กั้ง แต่กั้งเนื้อมันก็อร่อยนะ นี่ปลาทูสดๆเลยนะคะ โอ้
ปลาเต่าเตย
โอ้ my god มัน มันทำไมเยอะอย่างนี้อ่ะ เยอะมาก ไม่เห็นอ่ะ ไม่เคยเห็น อุ้ยตัวใหญ่
ยังอยู่อย่างนี้อยู่เลยนะ
จ้ะ มันยังขยับเขยื้อน
อ๋อใช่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 นิ้วยังแบบกระดิกกระดิก
จ้ะ ดูเห็น อันนี้ไข่นะคะ เขาเจาะให้ดูว่ามีไข่ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้ไข่ครับ
แล้วก็
ไข่ตัวเมียไข่ไข่กระดองอ่ะที่เอาไปยำ
แล้วก็ยังสดอยู่นะคะ นี่พ่อค้าจะแกะให้ชมนะคะนี่ค่ะ
โอ้เต็มเลยโอ้ยไข่จุกเลยครับเต็มเลยครับนี่ครับ
โอ้ย สุดยอดค่ะไข่เลยนะ
มาในคลิปเลยครับดองแล้วก็โชว์กัน
สองกิโลนะคะ ปู เดี๋ยวเราไปเลือกดูอันอื่น
หมึกกระดอง
ต้องหมึกกระดองเหรออ่า
ที่เขาย่างไก่เขาเรียกหมึกกระดอง
โอเค อุ้ย
ใส
อันนี้การเลือกซื้อนะคะ
ใช่
จ้ะ
หัวเขาเขียวตาใสหนวดใสๆ
จ้ะ อ่า ขอบคุณมากค่ะที่บอกวิธีการ <laughs> บอกวิธีการเลือกซื้อเสร็จเรียบร้อย
ครับ ครับผม ได้ สวยครับอันนี้สวย
นะคะ
อันนี้มีสูตรให้ด้วยนะครับ
ตัวใหญ่ๆด้วย
ทำปลาหมึกอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วแช่โซดาเย็นๆสิบนาทีนะ
อืมจ้ะแช่โซดาเย็นๆ
หารแพงเลย
อืม
ปลาสำลีเผาแพงเลยที่เขาห่อฟอยล์เห็นไหมเนื้อเขาจะละเอียดนุ่มๆหวานๆอ่าแต่กระพงก็คือทั่วไปที่เราเคยกิน
จ้ะ อ๋อ จ้ะจ้ะ จ้ะอืม
อ่า เนื้อมันอยู่แล้ว
มากเลย
สดสดสดตัวเขาสวยใสเลยไม่มีริ้วรอยอะไรเลยเนี่ย
ตัวก็สวยใส จ้ะ
แล้วเนื้อเขานุ่มนี่แหละสำลีชื่อเขา
เออโอเค
อ่า พง
สดๆเลยนะคะปลาสำลี
ครับผมใช่
ปลากระพงนะคะ
ตาใสเป็นลูกแก้ว
ตาใสเหงือกแดงเออ
ใช่ผิวเงา
ผิวเงา
อ่าอันนี้คือกระพง
โอ้ย เลือกเลือกซื้อไม่ถูกเลยค่ะ เยอะมากสดมากโอ้กุ้ง
สดมากเลยพี่สี่ร้อยสามสิบพอ สวย
นี่เขาก็จะบอกวิธีการซื้อเนาะอืม สักสองโลนะคะ
เอาสองโลนะพี่นะ
จ้ะ ต้องเป็นไซส์แช่น้ำปลานะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนั้นใหญ่ไปค่ะ
พี่จ๋าใหญ่ไปถ้าตัวนั้นอะ
ประมาณนี้นะคะ
ถ้าตัวเนี้ยพี่อบวุ้นเส้นอบเกลือโอเคให้พี่ดูดิ แช่ไม่ไหวหรอกใหญ่เกิน
อืม
เดี๋ยวมันไม่เข้าเนื้อ
จ้ะ
ไม่ใช่ว่าอะไรนะ ถ่ายได้นะพี่
เดี๋ยวเราเลือกไซส์นี้ไปทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ปูนะคะสดๆเลยค่ะปลาทูสดๆอ้วนๆเลยเนาะ
พี่
เอาไปทำอะไรนะกุ้ง เอาไปทำอะไรต้ม
เขาจะไปต้มยำ
เออ
ร้อยเจ็ดสิบบาท
พันสองโอเค
ขอบคุณค่ะ
ใช่
เราก็เอาหอยนางรมไปหนึ่งชุดนะคะ
ครับ
ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวกิ้งให้ดู
โชว์หน่อยนี่ค่ะโอ้ตัวใหญ่เลยเนาะ
โอ้ย ยอดเลยมีใหญ่ๆเราสามารถเลือกได้นะ
โห
นี่โอ้แน่นๆใหญ่ๆ
หมึกเรือเหรอคะเนี่ย
ตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยไซส์กินดิบเลยนี่ลายธรรมชาติเขาพี่ดูผิวเขาเนี่ยโอ้โห
โอ้จ้ะจ้ะ โหสุดยอดเลยค่ะ
จัดเลยพี่
เท่าไหร่คะทั้งหมด
นี่นะ แปดสี่ศูนย์ห้าแปดศูนย์
อันนี้สปอนเซอร์นะคะจ่าย
ได้
มีมีเจ้ามือค่ะ เนี่ยอยากอยากลองกินน่ะ หมึกสามรสเท่าไหร่คะ
ร้อยเดียวเลยจ้า
ร้อยหนึ่งเอาไปลองทานนะคะสักสองกล่องเนาะ เอาปลาทูมันไปด้วยนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่มากเลยเนาะเดี๋ยวเอาไปทอดนะปลาทูมัน ค่ะตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินออกจากตลาดเนาะ วันนี้ก็ซื้อของหมดไปเยอะเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่ของสดๆแล้วก็เห็นแล้วก็อดใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าแม่ Namthip ชอบอาหารสดๆแล้วก็ชอบทำอาหารนะคะไปค่ะกลับบ้านกันค่ะปูเดี๋ยวเราจะเอาปูไปล้างน้ำนะคะแล้วก็นึ่งค่ะส่วนกุ้งนี่เราจะย่างนะคะพร้อมกับ พร้อมกับปลาหมึกนะคะเราจะย่างน่าทานมากๆเลยกุ้งย่างนะคะกุ้งย่างร้อนๆค่ะ
มือข้อมือนี่คือกระเทาะมะพร้าว
อันนี้หมึก สามรสนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่จะทานกับ ปูนึ่งแล้วก็กุ้งย่างนะคะค่ะหอยนางรมก็จะทานกับกระถินแล้วก็น้ำจิ้มนะคะแล้วก็หอมเจียว